ท่านประธานมีปณิธานอยู่ว่าอยากให้คนไทยทุกๆคนนะมีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วถึงกันนะครับนี่คือปณิธานของท่านประธานเจริญสุขกิตินะแล้วก็บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กบริหารงานโดยนะกรรมการผู้จัดการคือท่าน เอ็ม ดี พิสารกิติธิซึ่งเป็นบุตรชายของท่านประธานเจริญสุขกิติธินะครับเติบโตมากๆนะแล้วก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะมีศูนย์สาขาที่จังหวัดสุโขทัยนะบนเนื้อที่ สิบสอง ไร่นะยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับนะของมันนี่คือโรงงานของอ่าพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับนะเป็นโรงงานผลิตแห่งใหม่ของเราเป็นโรงงานที่สามนะชื่อพอลิน่าอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะนี่แหละคือรากฐานของความมั่นคงของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กซึ่งครบวงจรมีโรงงานผลิตเองนะสินค้ามีคุณภาพบริษัทมีความมั่นคงแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมเนาะใครๆก็สามารถทำได้นะครับนะอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ก่อนที่จะเข้าในเรื่องราวของแผนการตลาดอยากให้พี่น้องทุกท่านเนาะมาดูระบบการตลาดแบบทั่วๆไปก่อนที่เราเคยใช้ชีวิตประจำวันอยู่นี่แหละครับนะที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้เรามาดูกันก่อนเนาะว่าสินค้าทุกตัวมันจะต้องมีโรงงานผลิต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะผงซักฟอกยาสีฟันนะทุกอย่างเลยจะต้องมีโรงงานผลิตนะทีนี้ค่าการตลาดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกำไรเนี่ย โรงงานผลิตเขาเก็บไว้อยู่แล้วแล้วเสร็จปั๊บเขาก็ส่งมานะโฆษณาเพื่อให้ ผู้บริโภครู้ว่าสินค้านี่ดีอย่างไรนะการโฆษณาเขาก็จะต้องให้กลุ่มคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงมาโฆษณาเพื่อเป็นเครดิตว่าสินค้านี้ work ดีนะแล้วก็มีค่าขนส่งนะแล้วก็มีอะไรล่ะเขาเรียกว่าค่าขนส่งค่าส่งนะแล้วก็ค้าปลีกนะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลางกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียกว่าค่าการตลาดเนี่ยพ่อค้าคนกลางเขาเรียกว่าค่าการตลาดตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยหกสิบบวกสี่สิบไปถึงปลายทางเนี่ยคือเราไปซื้อเนี่ยนะไป ช้อปปิ้งนะร้านสะดวกซื้อต่างๆตามห้างเนี่ยนะเราต้องไปช็อปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้เขารวมมาแล้วนะมาคิดกับพวกเรานี่แหละนะที่เห็นโลโก้ที่เราเห็นประจำอยู่แล้วอ่ะทีนี้มาถึงในเรื่องของระบบการตลาดแบบทั่วไปแล้วแล้วมาดูเรื่องระบบเครือข่ายของ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก แน่นอนครับ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก ก็ต้องมีค่า การผลิตเนาะก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะก็คือตรงนี้บวกกำไรเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ในเรื่องของค่าการตลาดตรงนี้ตัดระบบพ่อค้าคนกลางออกไปเลยผมขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับนะขอแหบ แป๊บนึงนะครับ ตัดเสียงตัดภาพไปเนาะคอแหบนะ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้ไปถึงไหนแล้วนะครับก็คือระบบการตลาดด้วยระบบเครือข่าย พอลิน่า เน็ตเวิร์ก เนาะก็ตัดกลุ่มพ่อค้าคนกลางออกไประบบเดิมๆนะเอาค่าการตลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้กับสมาชิกนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่อ่าที่เราจะได้เนี่ยนะก็คืออ่าทำอย่างไรบ้างนะมาดูกันต่อนะครับนะค่าการตลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยวนี้ครับ อ่ะทีนี้ค่าการตลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับจะได้มาอย่างไรนะแน่นอนครับก็คือหลักการตลาดง่ายๆระบบเครือข่ายใช้ดีบอกต่อใช้ดีบอกต่อบอกต่อใครบอกต่อญาติบอกต่อเพื่อนบอกต่อพี่บอกต่อน้องบอกต่อคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนะให้รู้จักโสมแดงให้รู้จักพอลีน่าเคดีให้รู้จักโสมเกาหลีตังกุยพัดตังกุยจับนะครับนะทีนี้เนี่ยนะแน่นอนครับนะถ้าเกิดว่าเราอ่าอ่าอะไรล่ะเป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายๆคือเราเปลี่ยนที่ซื้อนะใช้ดีบอกต่อนะจากรายจ่ายเป็นรายรับแบบนี้ท่านว่า work ไหมเนาะแล้วโดยเฉพาะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันด้วยแน่นอนครับ work แน่นอนเนาะครับเพราะว่าปกติเราก็ไปช้อปปิ้งไปใช้จ่ายโดยที่ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยนะแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่เรามาช้อปปิ้งกับพอลีน่านะเราก็มีรายได้กลับคืนมาสู่ครอบครัวและก็ญาติพี่น้องของเราครับอ่ะทีนี้มาดูเนาะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะได้มาอย่างไร แผนเศรษฐีเลยละนะครับอ่ะทีนี้มาดูต่อเนาะแผนตลาดของบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กครับเป็นแผนแบบ Binary นะ Dynamic Multi Generation System นะมีแผนสองส่วนครับมีรายวันและรายเดือนนะวันนี้ผมจะคุยในเรื่องของรายวันก่อนเนาะว่า รายได้มาอย่างไรครับเนาะในในส่วนของแผนตลาดเอามาดูต่อเลยนะครับ <coughs> รายได้มีด้วยกันทั้งหมดแปดช่องทางนะช่องทางแรกคือทั่วไปกำไรจากการขายสินค้านะและรายได้ทางที่สองนะโบนัสบริหารเครือข่ายนะครับนะรายได้วันละห้าร้อยถึง สองหมื่นสี่พัน ต่อหนึ่งวันได้มาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยถึงแปดช่องทางทีนี้ในส่วนของรายได้ทั้งหมดนะท่านสามารถสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะคุยช่องทางที่สองให้ท่านฟังก่อนนะครับว่ารายได้ห้าร้อยถึง สองหมื่นสี่พัน ต่อวันนะได้อย่างไรนะตามมาเลยนะครับทีนี้คุณสมบัติผู้สมัครนะต้องอายุสิบห้าปีนะครับขึ้นไปนะหรือว่าเป็นต้นไปนี่นะครับสำเนาบัตรประชาชนนะสมุดบัญชีธนาคารนะครับ G อ่าอีเมลเบอร์โทรถ้าไม่มี Gmail ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะแล้วก็มีข้อมูลแค่บัตรประชาชนก็สำเนาทะเบียนบ้านอ่าสำเนาสำเนาธนาคารก็ใช้ได้แล้วสำเนาทะเบียนบ้านไม่ต้องนะครับ <laughs> นะอ่าทีนี้ สมัครนะสมาชิกอันดับแรกเนี่ยค่าสมัครนี่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะแล้วหลังจากนั้นเราซื้อสินค้าสะสมนะครับนะให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะหรือว่า พี วี นะก็เป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์เลยทีนี้คุณจะมีรายได้นะค่าการตลาดเนี่ยแปดช่องทางได้เลยนะคุณอยากทำกี่ช่องทางนะแปดช่องทางก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าคุณเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับ นี้ผมสมมุติแล้วกันนะว่า เป็นสินค้าเนี่ยมันมีหลายกลุ่มเนาะผมเอาตัวตัวอย่างของ พอลิน่า เค ดี สองขวดละกันเพื่อคำนวณตัวเลขง่ายๆนะครับทีนี้ เค ดี สองขวดนะราคาสินค้าเนี่ยนะครับนะก็คือรวมค่าสมัคร สองพันสามสิบสาม บาทได้สองขวดนะทีนี้ค่าสมัครหนึ่งร้อยเจ็ดนะแล้วก็ค่าสินค้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทนะนี่คือรวมและสมัครครั้งเดียวนะลุยยาวเลยนะครับเนาะทีนี้มาดูต่อนะว่าผลประโยชน์ตอบแทนนะรายได้ทางที่สองเป็นยังไงบ้างลองดูตามนะครับ รายได้ห้าร้อยถึง หกพัน บาทต่อวันมาอย่างไรบ้างอ่ะผมจะค่อยๆอธิบายนะพันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย พี วี หรือว่าหนึ่งแต้มเนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมครับว่าเราสมัครซื้อสินค้าพอลิน่า เค ดี สองขวดนะ สองพันสามสิบสาม บาทนะครับนี่แหละคือรหัสสมบูรณ์คุณจะมีคะแนนแบบนี้นะหนึ่งคะแนนนะหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะครับทีนี้เมื่อรหัสสมบูรณ์แล้วปั๊บคุณก็ไปแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องอาจจะใช้โสมแดงนะอาจจะใช้พอลิน่า เค ดี ดูแลสุขภาพก็แล้วแต่นะอันนี้ยกสมมุติตัวเลขขึ้นมาเนาะแล้วก็เห็นเป็นรูปธรรมอ่ะสมมุติว่าเราไปชวนนาย A กับนาย B มาแบบนี้นะตามแผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กด้วยระบบการตลาดแบบ binary นะถ้าคะแนนมาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้ถือว่าครบเงื่อนไขนะค่าการตลาดคุณจะได้คู่หนึ่งห้าร้อยบาทแบบนี้เลยนะครับนะนี่เนี่ย ห้าร้อยบาทคุณจะได้นะก็คือรวมแล้วนะครับก็คือทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์รวมแล้วนับไปเลยนะประมาณสิบวันทำการนะถ้ามาทุกวันก็จะได้ทุกวันอ่ะตอนนี้คุณได้หนึ่งคู่แล้วห้าร้อยบาทนะต่อมา A กับ B เนี่ยเขาก็มีเพื่อนญาติถูกไหมครับนะอาจจะเรื่องของการดูแลสุขภาพหรืออยากมีรายได้เสริมหรือต้องการซื้อโสมแดงไปใช้สมมุติว่าใน A อาจจะไปแนะนำนะ ให้กับญาติกับเพื่อนเนี่ย หกพัน คะแนนเลยนะหรือว่าสี่รหัสอาจจะไปนำแนะนำอีกฝั่งหนึ่ง หกพัน คะแนนเลยอันนี้เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมานะอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้แต่สมมุติขึ้นมาเพื่อให้เราเข้าใจตัวเลขง่ายๆถ้ามา หกพัน คะแนนซ้าย หกพัน คะแนนขวาเท่ากับว่าใน A เนี่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากับข้างละสี่แต้มถ้ามาประกบจับเป็นคู่กันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะสี่คู่ใน A ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะก็คือสี่คู่เนี่ยคู่ละห้าร้อยก็เท่ากับ สองพัน เลย แบบนี้นะครับทีนี้มาในส่วนของใน A เนาะทำได้ใน B ก็ทำได้ถูกไหมครับนะเราเองก็ไปช่วย B B ก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่น้องเหมือนกันนะผมสมมุติว่าใน A กับใน B นะทำเหมือนกันเลยนะอ่าทีนี้ในส่วนของ A เนี่ยนะครับ เมื่อเขาขยายธุรกิจนะเราไปช่วยเขาเราขยายธุรกิจเนี่ยเราไปช่วยเขาใน A เนี่ยได้ไปแล้วนะสี่คู่ครับข้างซ้ายสี่คะแนนข้างขวาสี่คะแนนนับรวมกันแล้วเป็นแปดคะแนนไปรวมที่คุณอยู่ฝั่ง A นะตัวเราเองยังไม่มีรายได้ทีนี้ฝั่ง B เนี่ยมานะเราถ้าลองดูให้ดีนะเมื่อฝั่ง B เนี่ยทำเหมือน A เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะแนะนำสองคนเท่ากันนะฝั่งละ หกพัน คะแนนนะ พี วี เนี่ยเท่ากันถ้าคิดเป็นแต้มก็ข้างละสี่แต้มใน B ก็จะได้เหมือนกับใน A เลยก็คือสี่คู่สี่คู่ก็ สองพัน คะแนนฝั่ง B ก็เท่ากับฝั่ง A คิดง่ายๆเนาะจะได้ตัวเลขไม่ต้องสับสนฝั่ง B ก็มาแปดคะแนนดูวงอ่ะดูตรงตัวเลขที่ขึ้นมาตามที่ผมคลิก PowerPoint นะครับนะทีนี้เมื่อคะแนนฝั่ง A มารออยู่แล้วนะฝั่ง B มาปั๊บแน่นอนครับนะคอมพิวเตอร์ก็คำนวณคอมมิชชั่นให้คุณเลยก็คือคุณจะมีแปดคะแนนซ้ายแปดคะแนนขวานะคุณก็จะมีรายได้เนี่ยนะครับลองดูนะคำนวณปั๊บคุณก็จะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ยแปดคู่แปด ห้า สี่สิบคุณก็จะรับโบนัสนะบริหารเครือข่าย สี่พัน บาทเลยเดียวนะครับอ่าทีนี้มาดูต่อ ทีม A กับทีม B แน่นอนครับเขาก็มีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องถูกไหมครับถ้าสินค้าไม่ดีเนี่ยนะการตลาดยังไงก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้สินค้าดีใช้ดีบอกต่อโสมแดงฉีดก็ติดดอกออกผลดีนะลดต้นทุนนะแล้วก็สินค้าด้านสุขภาพอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเนาะเพราะว่าหกสิบปีและตำนานโสมเกาหลีตรงคุณครับอ่ะทีนี้สินค้าก็แนะทีมงานเราก็ขยายธุรกิจแนะนำกันอย่างต่อเนื่องครับทีนี้สมมุติว่านะทีม A กับทีม B เนี่ยขยายธุรกิจเท่ากันนะวันนี้ก็มาอีกแปดคะแนนแปดแต้มทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากับว่าคุณก็จะมีรายได้เนี่ยแบบนี้ สี่พัน นะหรือว่าแปดคู่เนี่ยนะต่อวันแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดมาทุกวันมาทุกวันนะก็เอา สี่พัน คูณสามสิบวันนะสามสิบวันเนี่ยเดือนหนึ่งก็คือแสนสองนะหนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อเดือนอันนี้คือที่มาของรายได้ของบริษัทพอลลีนาเน็ตเวิร์กตามแผนการขายและการตลาดนะทีนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะก็คือเขาเรียกว่าทำธุรกิจแบบสองสายแต่บริษัทของเราแผนตลาดของพอลลีนาเน็ตเวิร์กเขาเรียกว่า trinary คุณต้องทำสามสายนะหรือคุณต้องมีสามสายเอามาดูต่อนะครับ ตอนนี้คุณช่วยสายงานทีม A ทีม B นะเติบโตและนะทีม A ทีม B นะธุรกิจเริ่ม auto นะผู้นำเยอะแยะมากมายแล้วนะทีนี้คุณไปขยายทีม C โดยใช้ความรู้แบบเดิมๆเคยช่วย A กับช่วย B อย่างไรก็เอาความรู้แบบเดิมๆไปช่วยใน C ขายสปอนเซอร์ขายสปอนเซอร์ผู้สินค้า House Meeting อยู่อย่างเงี้ยนะอ่าทีนี้มาดูต่อครับนะคุณก็ช่วยใน C ใน C ก็อยากสำเร็จเขาก็เติบโตเขาก็ทำงานกับคุณถูกไหมทีนี้ใน C เนี่ยนะมียอดธุรกิจเหมือนกับใน A กับใน B เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยคุณมีธุรกิจเติบโต เหมือนกันสามสายนะมีสายละแปดคะแนนทั้งสามสายวิธีคำนวณก็คือแปด สาม ยี่สิบสี่นะหารด้วยสองคือจับคู่เนี่ยได้สิบสองคู่สิบสองคู่คูณห้าร้อยก็เท่ากับ หกพัน นะ หกพัน ต่อวันถ้าคูณมาทุกวันคูณสามสิบวันเนี่ยเท่ากับเดือนหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทต่อเดือนนี่คือที่มาของรายได้นะหนึ่งธุรกิจวันละ หกพัน เห็นไหมครับผมเอาเมาส์ไปชี้ให้ดูเนาะเนี่ยตรงนี้ครับ นะหก ห้าร้อยถึงหกพัน บาทต่อหนึ่งวันครับทีนี้ในแผนการตลาดของบริษัท พอลิน่า เน็ตเวิร์ค ครับที่ให้เห็นว่ารายได้ทางที่สอง ห้าร้อยถึง สองหมื่นสี่พัน ได้อย่างไรนะนั่นแหละครับคือถ้าวันนี้ถามท่านเนาะว่าถ้าในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ถ้ามีรายได้แบบนี้เนี่ยท่านว่า work ไหมงานประจำก็ทำไม่เสียนะแล้วเรา work from home ทำงานที่บ้านกับ พอลิน่า เน็ตเวิร์ค ได้ด้วยครับเนาะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนธรรมดานะอาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตรงนี้เนี่ยทำงานประจำด้วยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับอ่ะทีนี้มาดูครับว่า สองหมื่นสี่พัน ได้มายังไงเดี๋ยวลองมาดูต่อนะครับตอนนี้เราทำอยู่แค่หนึ่งรหัสหรือว่าหนึ่งธุรกิจเรามาดูนะครับว่าอ่า สองหมื่นสี่พัน เนี่ยนะได้มายังไงนะทีนี้ตามแผนตลาดของบริษัท พอลิน่า เน็ตเวิร์ก นะครับนะหนึ่งชื่อหรือว่าหนึ่งบัตรประชาชนเนี่ยนะคุณสามารถขยายธุรกิจนะหรือว่าสร้างธุรกิจได้ทั้งหมดเนี่ยสี่รหัสหรือว่าสี่ธุรกิจครับนะทีนี้มาดูต่อนะว่า สองหมื่นสี่พัน นะ สองหมื่นสี่พัน นะพันบาทเนี่ยนะต่อวันและ เจ็ดแสนสองหมื่น ต่อเดือนเนี่ยนะได้มาอย่างไรครับแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้เราสมัครหนึ่งรหัสใช่ไหมนะวันนี้เราจะสมัครเนี่ยนะก็คือให้เต็มสี่รหัสเลยก็คือ หกพัน คะแนนเลย หกพัน คะแนนเนี่ยหรือว่า หกพัน พี วี มาอย่างไรลองมาดูต่อนะครับ นะอ่ามาดูนะครับศูนย์หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ศูนย์หนึ่งใช่ไหมอ่าทีนี้เราเปิดธุรกิจที่สองเปิดธุรกิจที่สามเปิดธุรกิจที่สี่ให้ครบเลยสี่ธุรกิจนะทีนี้สี่ธุรกิจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะจะเป็นชื่อเราทั้งหมดเลยสี่ธุรกิจนะถ้าเราสมัครนะโดยเปิดธุรกิจนะพอลิน่า เค ดีครับนะผมสมมุติว่านะเปิดแบบนี้หมดเลยนะท่านอาจจะจำเป็นซื้อโสมแดงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คำนวณแบบนี้มันง่ายกว่าเนาะตัวเลขมันได้ลงตัวนะทีนี้สมมติว่าสี่รหัสเนี่ยนะท่านทำเหมือนกันหมดเลยนะก็คือรหัสละ สองพันสามสิบสาม บาทคูณสี่เท่ากับ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะทั้งหมดครับเป็นธุรกิจของคุณทั้งหมดเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นชื่อคุณทั้งหมดเลยครับคุณจะได้พอลิน่า เค ดีไปทั้งหมดแปดขวด นะรหัสละสองขวดอ่ะทีนี้มาดูของแผงการตลาดของ วี ไอ พี สองหมื่นสี่พัน ต่อวันได้อย่างไรบ้างอ่ะตามมานะครับนะอ่า วี ไอ พี เนี่ย สองหมื่นสี่พัน ต่อวัน เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนคุณสามารถนะดูตามไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะครับคุณสามารถขยายธุรกิจนะภายใต้ วี ไอ พี ของคุณเนี่ยเก้าสายงาน นะครับเนาะแล้วคุณลงทุนเนี่ยนะ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท อาจจะเริ่มลงทุนเต็มเลยก็ได้ หรือค่อยๆทยอยลงทุนก็ได้นะครับอ่าทีนี้มาดูต่อ โครงสร้าง วี ไอ พี เป็นแบบนี้ครับท่านครับนะศูนย์หนึ่งคือรหัสที่หนึ่งชื่อท่านศูนย์สองนะผมเอาเมาส์มาคลิกให้ดูเนาะครับนี่นะ ศูนย์สองครับก็ชื่อท่านศูนย์สามนะเดี๋ยวเมาส์หายไปไหนนะ <laughs> นะอ้าวศูนย์สามก็ชื่อท่านนะศูนย์สี่นี่ก็ชื่อท่านนะเพราะว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีสายงานสามสายสอง สาม สี่ก็คือเป็นรหัสนะสามสายของศูนย์หนึ่งทั้งหมดก็คือครบเลยท่านสมัครแบบ วี ไอ พี สมบูรณ์แบบเลยอ้าวทีนี้มาดูต่อครับขั้นตอนต่อมาเวลาขยายสายงานนะผมพูดเต็มภาพเลยนะคือเก้าสายงานนะท่านได้นึกภาพออกแต่เวลาบริหารงานจริงๆเนี่ยเราเริ่มขยับทีละสองสายแต่เรื่องบริหารสายงานเนี่ยท่านไปปรึกษา upline ท่านนะครับเนาะว่าการทำงานอย่างไรอะไรยังไงแต่อันนี้ผมพูดโครงสร้างเต็มก่อนได้รู้ว่าวันละ สองหมื่นสี่พัน สองต่อเดือนเนี่ยได้มาอย่างไรอ่ะทีนี้มาดูนะครับ ศูนย์สองนะก็ขยายไปสามสายท่านดูตามนะครับศูนย์สามก็สามสายศูนย์สี่ก็สามสายแบบนี้นะค่อยๆดูตามนะครับนะแล้วก็มาดูนะครับว่าแต่ละธุรกิจของเรานะละธุรกิจที่สอง สาม สี่ลองมาดูนะครับธุรกิจที่สองขยายไปเต็มนะเต็มแม็กเลยเนี่ยเติบโตแบบเต็มที่เลยเนี่ยสามสายสายละแปดทั้งสามสายนะครับศูนย์สามก็สามสายศูนย์สี่ก็สามสายนะเมื่อทุกทุกสายงานเติบโตเหมือนกันหมดนะครับธุรกิจที่สองท่านดูนะครับ ธุรกิจที่สองธุรกิจที่สามธุรกิจที่สี่ครับคำนวณให้ธุรกิจที่หนึ่งนะครับก็คือได้ทั้งหมดสิบสองคู่โดยโดยแบบอัตโนมัติเลยออโต้เลยนะครับนะศูนย์หนึ่งเนี่ยนะรหัสที่หนึ่งจะได้ หกพัน ก็คือสิบสองคู่ศูนย์สองท่านดูวงกลมสีดำนะศูนย์สองก็มีสามสายนะศูนย์สองก็ได้เท่ากับศูนย์หนึ่งเหมือนกันเพราะว่าได้แปดคะแนนทั้งสามสายสิบสองคู่ หกพัน เหมือนกันศูนย์สามก็ได้เหมือนกันครับนะเป็นธุรกิจของเราทั้งหมดศูนย์สี่ก็เหมือนกันครับทำเหมือนกันก็ได้เหมือนกันครับเห็นไหมครับว่าที่มาของรายได้นะหก สี่ ยี่สิบสี่เอาหกนะคูณสี่รหัสก็เป็น สองหมื่นสี่พัน ต่อวันนะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะอ่า สองหมื่นสี่พัน เนี่ยคูณสามสิบวันนะก็เท่ากับหนึ่ง อ่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนี่แหละครับคือที่มาของโครงสร้างธุรกิจพอลิน่าแบบ วี ไอ พี ครับทีนี้แต่เวลาการ เริ่มต้นสร้างสายงานนะอย่างเรียนท่านผู้มีเกียรติไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับว่าตอนเข้ามาปั๊บก็ค่อยเริ่มต้นสร้างทีละสองสายก่อนเนาะทีนี้ในเรื่องของการสร้างสายงานเรื่องที่วางแผนการทำงานเนี่ยให้ติดต่อหรือว่าสอบถาม upline ท่านนะครับนะอย่าวางทีเดียวเยอะนะทำงานไม่ไหวแล้วครับนะอ้าวทีนี้มาดูก่อนมาดูต่อนะครับว่า ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายๆท่านนะมองแน่ๆครับเกี่ยวกับในเรื่องของมันเป็นวงกลมๆเนี่ยต่อกันไปต่อกันไปเนี่ย <laughs> ไอคนที่อยู่ข้างข้างบนเนี่ยได้เปรียบแน่ๆนะ มีสิทธิ์คิดครับผมก็คิดนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้เป็นมรดกได้ไหมหยุดทำแล้วมีได้ไหมเดี๋ยวท่านลองมาดูครับนะสิ่งนี้เนี่ยที่ผมตัดสินใจทำธุรกิจเพราะสองอย่างนี้เลยนะในเรื่องของมรดกด้วยนะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะแล้วก็เรื่องของความยุติธรรมด้วยอย่างนะอาทีนี้มาดูต่อเนาะว่าโครงสร้างธุรกิจเนี่ยมรดกเนี่ยเป็นได้ได้อย่างไรแล้วก็ยุติธรรมแซงกันได้ได้อย่างไรตามมาดูนะครับท่านดูนะครับ A A มาชวนกอไก่กอไก่มาชวนขอไข่แล้วก็ไก่มาชวนเราแบบนี้ เราฟังแผนการตลาดปั๊บเนาะทุกๆคนเนี่ยนะมีความคิดมีความขยันมีความมุ่งมั่นนะมีความอะไรละอดทนเนี่ยไม่เท่ากันนะคิดใหญ่คิดเล็กไม่เท่ากันแต่วันนี้ท่านลองดูโครงสร้างแผนการตลาดนะครับ A มาชวนกอไก่นะท่านดูนะ A มาชวนกอไก่นะแล้วก็กอไก่มาชวนขอไข่และกอไก่มาชวนเราเราเห็นธุรกิจปั๊บโอ้โหเราเห็นแล้วเราสินค้าก็ work บริษัทมั่นคงแผนตลาดทำง่ายมาซ้ายมาขวาก็ได้ได้เงินแล้วอย่างเงี้ยนะและสินค้าก็ทำง่ายแล้วก็มีระบบทำงาน work from home ทำงานได้อะไรต่างๆเหล่านี้เราทำสมมุติว่าเราเราเริ่มต้นที่สามธุรกิจนะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามครับลองดูต่อลองดูตามต่อนะครับ สามธุรกิจเนี่ยเป็นชื่อเราทั้งหมดเลยท่านลองดูนะครับก็คือเราไปสร้างธุรกิจเนี่ยนะสมมุติว่าสี่สายงานนะศูนย์ สองมีสองสายศูนย์ สามมีสองสายท่านดูรายได้นะว่าถ้าศูนย์ สองนะศูนย์ สามเนี่ยมาสายละแปดนะฝั่งละสองสายเนี่ยนะครับนะศูนย์ สอง ศูนย์ สามเนี่ยนะท่านดูตามไฟล์นะครับนะศูนย์ สอง ศูนย์ สามจะได้แปดคู่นะก็ได้ สี่พัน ต่อรหัสศูนย์ หนึ่งได้แน่ๆ สี่พัน ถ้ากับวันนี้เนี่ยนะคุณจะมีรายได้เนี่ยนะวันละ หมื่นสองพัน ถ้ามาแบบนี้ทุกวัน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 เนี่ยนะคุณจะมีได้ สามแสนหกหมื่น บาทต่อหนึ่งเดือนเห็นไหมครับอันนี้คือโครงสร้างธุรกิจของเรานะไม่เกี่ยวกับในกอไม่เกี่ยวกับใน เอ ไม่เกี่ยวกับในขอครับอันนี้คือของเรา ทีนี้ท่านดูต่อนะครับว่าในกอชวนขอไข่มาท่านดูนะครับถ้าตามแผนการตลาดเนี่ยนะในกอจะมีคอมมิชชั่นนะหรือว่าโบนัสเนี่ยบริหารเครือข่ายเนี่ยได้เพียงแค่คู่เดียวคือห้าร้อยบาท ท่านลองดูต่อนะใน A ครับมีในกอสายเดียว <coughs> ในโทษนะครับใน A ไม่มีรายได้ไม่เกิดรายได้นะครับเนาะทีนี้คือธุรกิจเนี้ยนะก็ไม่ได้อ่าไม่ได้ว่าไม่ให้โอกาส A หรือว่าไม่ให้โอกาสกแต่เพียงแต่ว่าให้ A กับกเนี่ยต้องต่ออายุสมาชิกไว้เขาก็มีสายงานหนึ่งสายงานแล้วถูกไหมครับถ้าก็ทำเพิ่มอีกสายหนึ่งเขาก็มีรายได้นะมีมีโอกาสมีได้วันละ สี่พัน ถ้าออกใช่ไหมครับแต่โครงสร้างนี้ทำมาเพื่อนะให้ผู้นำท่านเกียรตินะครับแล้วก็สมาชิกใหม่ๆให้เห็นว่าธุรกิจนี้มีความยุติธรรมใครทำมากนะได้มาก ใครทำน้อยนะก็ได้น้อยใครไม่ทำก็ไม่ได้แต่ธุรกิจนี้ก็ให้โอกาส upline คนที่ชวนมาถ้าต่ออายุสมาชิกไว้สายงานก็ยังคงเดิมนะครับเนาะแล้วก็ทำเพิ่มอีกสายหนึ่งเท่านั้นเองอาจจะปีนี้ไม่ว่างปีหน้าไม่ว่างปีต่อไปว่างก็มาทำนะครับนะฝากด้วยนะครับสำหรับผู้นำที่มีสายงานที่เติบโตแล้วนะสายเดียวนะ อ่ะทีนี้ในเรื่องของมรดกท่านดูภาพตรงนี้นะครับนะ ในเรื่องของมรดกเนี่ยสังเกตไหมครับผมเอากากบาทเนี่ยกาที่ศูนย์หนึ่งในชื่อเรานะทีนี้สายงานของเราที่เติบโตอยู่ใต้สายใต้สายงานของเราเนี่ยนะเมื่อเราหยุดทำหรือว่าเราเสียชีวิตนะเมื่อธุรกิจโตปั๊บข้างล่างเนี่ยเขาเติบโตทีมงาน downline เราองค์กรเราเติบโต เขามีรายได้ถามว่าถ้าเราหยุดทำหรือเราเสียชีวิตเขาจะหยุดและตายตามเราไหม <laughs> ไม่ตายแน่นอนถูกไม่ถูกนะเขาก็อยากเติบโตอยากมีได้มากขึ้นมากขึ้นเขาก็ work นะทีมงานก็เติบโตนะแบบนี้ที่บอกว่าวันนี้นะขอให้เราเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับธุรกิจจะโตไม่โตขึ้นอยู่กับสินค้าใช้ดีและไม่หรือว่าไม่ดีนะใช้ดีบอกต่อมีการซื้อซ้ำนะระบบก็หมุนเวียนเหมือนเราแปรงฟันทุกวันซื้อยาสีฟันทุกวัน โสมแดงใช้ดีนะเกษตรกรก็ใช้ทุกวันนะเกษตรกรเอาไปใช้เป็นสมาชิกแล้วก็มาทำเป็นธุรกิจแบบนี้ก็เยอะเลยครับหลายๆท่านนะสุขภาพไม่ดีเอาพอลิน่าเคดีโสมโกไปทานนะแล้วสุขภาพดีก็หันมาทำเป็นธุรกิจก็เยอะแยะมากมายนี่แหละครับถึงบอกว่าอาจจะเริ่มต้นนะด้วยการใช้สินค้าก่อนนะแล้วก็ค่อยพัฒนามาเป็นธุรกิจนะจากความมั่นใจในสินค้านะจากความมั่นใจในธุรกิจนะก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้หลายๆคนก็ถักทอธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์กคู่กับงานประจำนะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อรายได้นะมากกว่านะหรือคิดว่าธุรกิจโตแล้วก็สามารถที่จะหยุดเลิกหรือว่าลาออกจากงานประจำก็มาทำพอลิน่าเป็นอาชีพทีมธุรกิจเราก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ยังไงท่านก็ไปต่อยอดเพิ่มเติมกันนะครับ อาทีนี้ในเรื่องของธุรกิจนะเป็นของเราเองอย่างไรนะช่วยคนอื่นให้รวยนะก่อนเนี่ยนะแล้วธุรกิจอิสระยังไงท่านดูภาพนี้นะครับเนี่ยตัวเราเนี่ยตอนนี้สมมุติว่าถ้าท่านที่กำลังฟังอยู่เนี่ยนะ ยังไม่ได้สมัครอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆนะแล้วก็มี upline ญาติเพื่อนพี่น้องคนไม่รู้จักหรือว่ารู้จักทางออนไลน์มาชวนหรือว่าแชร์โพสต์แชร์ลิงก์ไปให้ดูณขณะนี้นะเขามาชวนเรานะถือว่าเขาเป็นผู้แนะนำหรือว่า upline เนาะลองดูนะครับทีนี้เมื่อเราเห็นโอกาสปั๊บเราไปช่วยกอช่วยขอนะญาติเราเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนในสังคมออนไลน์ก็ตามนะเขาอยากมีรายได้อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีการเกษตรที่เพิ่มขึ้นนะท่านลองดูนะครับว่า ถ้าตามโครงสร้างนะท่านดูให้ดีนะครับเนาะแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเมาส์มันค้างป่ะ เมาค้างครับอ่ะทีนี้เมื่อเราไปช่วยช่วยกอนะช่วยขอครับทีนี้เนี่ยแน่นอนครับนะเมื่อกอกับขอเนี่ยเติบโตครับนะหรือว่ามีรายได้มันก็ส่งผลให้ธุรกิจเราเกิดรายได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้นะเมื่อกอกับขอปั๊บมามาสายละแปดทั้งสองสายเนี่ยถ้าลองดูภาพธุรกิจนะเป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนอื่นมีรายได้ก่อนนะเมื่อกอกับขอมีเกิดรายได้ก่อนปั๊บเราจึงเกิดรายได้ถึงบอกว่าธุรกิจนี้นะช่วยคนอื่นให้สำเร็จก่อนนะให้มีรายได้ก่อนเราจึงเกิดรายได้นะถ้าลองทำตามแบบนี้นะยังไงเติบโตแน่นอนนะครับและเป็นธุรกิจอิสระนะเราจะทำเวลาไหนก็ได้นะสะดวกเวลาไหนก็ทำเวลานั้นครับเนาะเพราะว่างานประจำก็ทำเลี้ยงลูกก็ทำได้นะหรือว่าเป็นแม่บ้านนะดูแลพ่อแม่นะหรือว่าดูแลลูกยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เพราะเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะก็สามารถขยายธุรกิจเป็นงานอิสระครับเลือกเวลาทำงานได้นะครับทีนี้ นะกก็ขอก็ได้เหมือนกับเรานะเขาได้ก่อนเราด้วยตามโครงสร้างเห็นภาพไหมครับนะอ่าทีนี้มาดูต่อนะครับว่าวันนี้นะท่านฟังทั้งหมดนะครับผมแทบไม่ต้องถามแต่ทำไฟล์มาสรุปให้ท่านตัดสินใจนะอ่าให้เห็นว่าอ่าหนึ่งธุรกิจนะรายได้นะ หกพัน นะบาทต่อวัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนลงทุน สองพัน นะสามสิบสาม บาทกับธุรกิจนะที่โครงสร้างแบบ วี ไอ พี นะลงทุน แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะมีโอกาสสร้างรายได้วันละ สองหมื่นสี่พัน เดือนละ เจ็ดแสนสองหมื่น ถามไปตรงนี้เนี่ยนะ <laughs> ท่านเลือก วี ไอ พี อยู่แล้วถูกไม่ถูกครับเนาะอ่ะทีนี้ยังไงก็ท่านจะตัดสินใจแบบไหนอย่างไรก็ยินดีนะการตัดสินใจของท่านนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆในวันนี้เนาะ วันนี้ถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเสียอะไรบ้างอ่ะวันนี้ก่อนเนาะผมยกตัวอย่างก่อนแล้วกัน คนที่ทำธุรกิจพลีน่าเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยครับวันนี้เรามีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องนะที่เขาทำเกษตรที่อยากมีรายได้เสริมอยากดูแลสุขภาพนะก็อาจจะไปรู้จักนะเพื่อคนอื่นที่เขาทำธุรกิจพอลีน่านะขายโสมแดงขายพอลีน่าเคดีอะไรก็ตามนะเขามีโอกาสไปซื้อได้อยู่ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดสินใจทำคนอื่นไปชวนนะญาติเพื่อนเราพี่น้องเราทีละคนสองคนเขาเห็นโอกาสปั๊บเขาทำนะคนที่มีรายได้เดือนละแสนแปดนะวันละหกพันก็ต้องเป็นคนอื่นถูกไหมนะแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นปั๊บเราตัดสินใจทำปั๊บรายได้ตรงนี้เนี่ยญาติพี่น้องเราที่เรารู้จักนี่นะเราก็รีบชวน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 นะรายได้นะทั้งหมดเนี่ยก็เข้าสู่ระบบครอบครัวพี่น้องญาติเพื่อน น้องของเราดีไหมครับแบบนี้ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าไม่ตัดสินใจเสียโอกาสแน่ๆนะวันนี้ ผมมีทางเลือกเนาะหรือว่าเป็น ข้อเสนอนะสามโอกาสนะครับให้กับเพื่อนๆนะที่กำลังมองอยู่กำลังฟังอยู่ท่านผู้มีเกียรติกำลังฟังอยู่นะครับนะหนึ่งใช้สินค้าราคาทุนก่อนนะก็ได้ครับยินดีต้อนรับนะสมัครก่อนแล้วก็หรือว่าต้องการเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับงานประจำไปก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็สามก็ตัดสินใจเลยเอางานประจำก็ทำนะทำธุรกิจก็เอาเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้ท่านสังเกตไหมครับคนที่รวยๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำธุรกิจเดียวเราก็ทำหลายธุรกิจนะรายได้หลายทางนะเหมือนน้ำหลายสายนะมันก็เต็มเขื่อนเร็วเนาะยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรายละเอียดต่างๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับ upline ท่านนะหรือว่าญาติพี่น้องท่านที่โพสต์ที่แชร์ออกไปวันนี้เนาะฟังแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ลองเนี่ยมันก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้ไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเราขอให้ลองก่อนเนี่ยนะถ้าลองทำมันมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผมทำธุรกิจมาสิบกว่า นะกับ พอลิน่า เน็ตเวิร์ค ครับก็ลองแบบนี้ครับอยากมีมรดกให้ลูกอยากได้ท่องเที่ยวอยากอะไรเงี้ยเราก็ทำได้แล้วนะครับนะเอาทีนี้ผมถือว่ามันเป็นเครื่องมือแล้วกันเนาะในธุรกิจนะเครือข่ายในยุคปัจจุบันนะเป็นคานผ่อนแรงทำให้เราทำงานได้คล่องง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ในยุคปัจจุบันนี้นะเกี่ยวกับ ไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยทีเดียวนะยังไงลองเปิดใจดูนะครับ แล้วก็เราก็มีระบบออนไลน์ช่วยเนาะโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเรามีระบบนะ training นะสอนทีมงานสอนองค์กรเรานะสร้างช่อง YouTube สร้างเพจอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการไลฟ์สดเราก็ช่วยสนับสนุนองค์กรทีมงานของเรานะครับอย่างต่อเนื่องอันนี้องค์กรทีมงานของเราเนาะมีคอร์สมีหลักสูตรต่างๆครับเข้ามานะครับเรียนรู้ด้วยกันนะเราพร้อมนะที่จะ ขับเคลื่อนองค์กรนะของเราเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมาย